ยู ที เก้าหนึ่ง ซินดี้ อเล็กซานดรา เฮงกี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม คนลุยลุยชอบทำสิ่งที่ท้าทาย ชอบทำงานอาสาหลายประเภท ขี้เล่น ตลก และทำให้คนรอบข้างหัวเราะ